คำเตือนสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ และวันนี้โรเซ่มากับเกมใหม่เกฉันต้องอัปเดตนะ เกมอะไรนะเมื่อกี้ฉันลืมอ่านชื่อ เธอ ชื่อเกมอะไรอะ อะไรรอย่อนะสักอย่างต้องขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้อ่านไม่ทันจริงๆ <laughs> วันนี้พกทุนมา3,000 นะทุกคน 3,000 เนี้ยจะ bet มันแค่ไหนเดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่าออกสตาร์ทด้วย bet แบบโอ้โหน่ารักกรุบกริบใสๆละกัน กรุบกริบใสๆ10 บาทเป็นการลองเชิงอย่างเชิงไปก่อนนะคะ30 หมุน เปิดเทอร์โบด้วยเกมนี้ไม่รู้ยังไงนะคะลองดูก่อนไม่เสียหายละกัน เฮ้ยภาพดี เอ้ยเลิศนะ เอา โอ้โห เฮ้ยทุกคนจริงๆเราต้องไปเช็คตัวแพงตัวอะไรก่อนนะแบบอันนี้อยู่ดีเข้าเกมเฉยเลยงงมาก <laughs> บางคนยังไม่รู้ไงอ่ะเดี๋ยวโรเซ่ stop แป๊บนึงแล้วกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวไปต่อ โอ้โห นี้แน่นี้แน่ ยังไงเอ่ย เนี่ยหลายคนคือแบบว่าอยากรู้ไงว่าประมาณไหนแบบอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่า หนู โอ้โหทุกคนไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นแค่2 วันเท่านั้นอะโรเซ่แบบอ้องไปเลยว่ากดตัวไหนเป็นตัวไหนเดี๋ยว <laughs> มาตัวแพงของเรานะคะแน่นอนว่าเรามีวายอยู่แล้วเนาะวายตัว scatter free game ของเราตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้โอ้โหตัวลูกเต๋านี่ตัวแพงเลยเหรอลองลงมาก็มีอุ้ยตัวนี้เนาะบุหรี่มี อุ้ยโอเคตามนี้รู้เรื่องทุกคนรู้เรื่องด้วยหรือเปล่าอะ <laughs> มาไปกันต่อเลยดีกว่านะคะ bet 10 บาท30 หมุนไปเลยจัดไป
Cheers. Let's go.
เฮ้ยวายมาปะเนี่ยรอบนี้เรียบร้อย22 บาท เอาแล้วครึ่งแผงจังหวะนี้47 บาทเธอ โหดจัดไปเลย เอาดิเอาดิเอาดิครับเริ่มมานะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า free game ของเกมนี้จะเป็นยังไงนะแต่ว่าเราลุ้นก่อนละกันว่า <laughs> เขาจะเข้าฟรีหรือเปล่าถ้าไม่เข้าฟรีเรามีโอกาสเราซื้อเลยนะคะวันนี้พกมา 3,000 ขนาดนี้เน้นๆหนักๆเอาดีครับไหลรัวมากช็อตนี้วายจ่ออุ้ย โคตรโหดว่ะ Let's go. จริงไม่ติงนางเวอร์ เอาดิครับ lobster มาขนาดนี้เอาอะไรมาไม่ปังสาวเฮ้ยทุกคนรู้สึกว่า หน้าโรเซ่เปลี่ยนไปปะคะ แก้มแดงนิดนึงเนาะวันนี้ <laughs> ไม่มีใครแซวตัวเองซะแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านิ่งขนาดนั้นดิ
Exciting.
บ้าเอ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่า scatter จะแตกนะอีก2ช่องมีสิทธิ์ลงไม่ลงจ้าแม่ ลงไม่ลงเนี่ยโอ้โห เสียดายอะ เสียดายมากๆ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเราปรับ bet ดีกว่านะคะ10 บาทไม่อยู่แล้วทุกคน เริ่มไม่ปังไป bet 50เลยจุกๆขอลอง10หมุนก่อนละกันนะคะ
First class.
เอาดิวายจ่อแบบนี้เรียบร้อยแตก3มีไหลต่อเนี่ยโอ้โห ทั้งแผงมากช็อตนี้ล้างกระดานเอาช็อตล้างกระดานไหลต่อโคตรสวย 1,112 บาทมีต่อไปต่อไม่สะดุดจังหวะนี้โคตรโหดแม่เจ้า เกินปุยมุย โอ้โหเรียบร้อย สวยจัด สวยสับไม่หลับในนะจังหวะนี้ <laughs> เอาดิ ความโหดความปังของน้องนั้นเฮ้ยวาย3ตัวนี้โหดจริง โอ้โห ไหลโหดเกินปุยมุย เฮ้ยของจริงว่ะ เอาแล้วไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เรียบร้อยสิครับ 3,197 บาท50 ตังค์ แตกต่อไม่สะดุดมากจังหวะนี้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวโรเซ่จะลองซื้อ feature ให้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งละกันแป๊บหนึ่งขอจบล็อตนี้ก่อนละกันเนาะอีก6หมุนสุดท้าย ยังไงจ้าสาวโอ้ วายเยอะไปไหมอ่ะโอ้โหช็อตนี้ล้างแผงของจริง โอ้โห 3,500 เฮ้ยเกมใหม่ bug ปะเนี่ย โอ้โห โหดเกินแกก็โหดเกิน 3,955 บาท 3955ช็อตเมื่อกี้ยังโหดอ่ะ เอาเงียบแล้ว Let's go เงียบอ่ะเดี๋ยวเราปรับ bet เลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ
Cheers.
เอาดี โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วช็อตนี้ ไหลสวยๆไปเลย จริงโหดจังเอาดิเฮ้ยทุกคนวายเข้าทุกช็อตเลยโหดมาก เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ มาจัดเต็มเลยเนี่ย 2,097โอ้โห เคแตกแบบนี้ เดือดจัด เอาดิครับ โอ้ถึงกับโหถึงกับหน้าฟีสั่นเลยอ่ะทุกคนดูดิ แตกรัวจนแบบหน้าฟีสั่นไปเลยแบบโอ้โห Super mega win รอบนี้เน้นๆเลย 2,622 บาทเดี๋ยวขอซื้อ feature หน่อยดีกว่าเนาะ โอ้โห นี่ปะ 2,500 2,500ได้นะทุกคน 2,500 ไปเลยจ้ะแม่ ขอคุ้มๆได้ไหมไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะจะขอคุ้มๆหน่อยได้ไหม 2,500 2,500 8 หมุนไป ได้ขอให้โดนนะคะจังหวะนี้165มาแล้วงวดนี้เลขท้าย3ตัวอันละเล่น เฮ้ยบวกเพิ่มอีก200อ่ะ เอาดิช็อตนี้ขอไหลแบบปังๆเฮ้ยทุกคนอ๋อตัวคูณอยู่ข้างล่างคูณ2โอ้โห ล้างกระดานทุกช็อตขนาดนี้ ไม่ปังวันนี้จะปังวันไหนล่ะครับ นั่นแหละ เดือดจัดๆไปเลย ของจริง เอาแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้ว โคตรโหดเอาดินี่แน่ 2,792 บาท โอ้โหเธอจ๋า กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จะมาเอ่ย โอ้เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ fast track หรอหรืออะไร โอ้โหด 5,830 บาท อะเราเหลือหมุนไหมอะโอ้โหเหลืออีก6หมุนเลยเหรอ
First class. Exciting.
ยังไงเธอจ๋า5หมุนนี้ โหดมาก 2,760 บาทอีก5หมุนนี่คือแบบขอเน้นๆเถอะเมื่อกี้คือแบบเปิดมาดีแล้วนะ เอาดีครับตัวแพงก็เข้า ถ้าได้ไหลจะเลิศมาก นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยหมุนสุดท้ายไม่ถึงหมื่นหรอ ร้าน free spin ละโอ้โห เสียดายเสียใจอยู่นะไม่ถึงอ่ะเน้นๆละ 8,915 บาทมาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอ bet ร้อยสักนิดละกันแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ bet ร้อยสัก5หมุนละกันโอเคปะ one two อุ้ยแก one two วะซาน เมื่อกี้บอกว่ากี่หมุนนะ5หมุนนะ โอ้โห
Good luck.
3หมุนแล้วเนี่ย สี่
Let's go.
เดี๋ยวซ้ำหมุนสุดท้าย
Cheers.
Good luck. เอาดิ เอาดิ ไหลไปเลย เดือดเดือดรอบนี้ยังไงเอ่ย โอ้โห ตัวแพงเน้นๆ 4,550 บาท โอ้โห เธอ ของจริงไม่ต้องพูดเยอะเลย จังหวะนี้ 4,800 ไหลต่อที่ตัวแพงตัวนี้ 5,900 โอ้โห ทุกคนครึ่งหมื่น จัดไปเลยเน้นๆ โอ้โห เกมใหม่เขาเดือดจัดอาหมุนสุดท้ายขอหน่อยเถอะ นี้แน่ อาจจะเท่านี้แหละเนาะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของ อะไรเนี่ย ใครที่ชอบคลิปนี้ของโรเซ่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะ
First class.
อุ้ยโห อุ้ย โอ้โห เป็นช็อตทิ้งท้ายที่โคตรโหด
Exciting.
โอ้ย ของจริง ล้างแผงไปเลย เอาหน้าที่ฉันหายไปแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ย โหดจัดเลย อย่าบอกว่า free game ก็จะเข้านะอย่าบอก scatter แตกนะทุกคน ล่วง ไม่ล่วง โอ้ย ไม่มา เฮ้ย เอาเกินไปเปล่า ยังไงดี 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 เอาดิ จอดที่เท่าไหร่เนี่ย เอา one more ขออีก scatter หนึ่งตัว ขอร้อง ไม่มาว่ะ มาให้อยากแล้วก็จะจากไปปะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย จบที่เท่านี้นะ จอดที่ 6335 6,335 บาท โอเคครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวันถัดไป บ๊ายบายค่ะ